สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ก็ มีภารกิจมากู้ตะข่ายครับ กู้ตะข่ายไม้เก่า ไม้บ่อเนี่ยนะครับ ที่เราดักไว้เนาะ ว่าจะหมันไหม เนี่ยดักไว้มุมนี้ จากจากนี้ไปถึงนู้นโค้งไปนู้นครับสองผืน ผืนเก่ากับผืนใหม่เนาะ ว่าจะหมานไหม จะมีตัวไหม มีชาวบ้าน ขี่ห่วงยาง ดักตะข่าย ดักตะข่ายเอาปลาสร้อยครับ ปลาสร้อย ใหญ่ ขนาดนี้แหละครับปลาสร้อยกระบอก ขนาดสามนิ้ว เขาดักประจำเขาดักอ้อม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  โค้งไปโค้งมาสักเสียงไปไปมาก็ ก็ได้ เดี๋ยวก็จะกู้แล้วครับ ตอนกู้ตะข่ายก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะ มีปลามดิ้นอยู่ในตะข่าย ไม่รู้ว่าจะติดได้ จะอยู่ไหมจะจะจะเป็นปลาอะไร ไปครับ ฝั่งนี้ครับ กันลอนอยู่นู่น แต่เรามัดตะข่ายโค้งไปนู่นขี่กันลอนมาจากทางนู้นกู้มาทางนู้นครับ ครับผมกู้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็พอได้อยู่เนาะ นี่มีชาวบ้านก็ขี่ห่วงยาง ใส่มองดักตะข่ายอยู่นู่น สองคนมาสองคนแล้ว กู้เสร็จแล้ว ก็พอได้อยู่ครับ ได้ประมาณเจ็ด ตัวเนาะ ปลาเนนกับปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ปลาเนนหก ปลาตะเพียนตัวหนึ่งเจ็ด มีรอยหลุดอยู่ครับ เรามา ไม่ทัน หลุดน้ำตื้นๆแถวเนี้ย น้ำตื้นแถวนี้ครับ หลุด ก็เลย ไป ปลาลอดแหแล้วมั้ง โอ้ยปลาลอดแหปลาลอดตะข่ายแล้วครับ ไปตามครับ เดี๋ยวก็ จะไปปลดปลากันที่บ้านว่า จะหมานหรือไม่ จะหมาน กว่าเก่าไหม ตั้ง ตั้งเจ็ดตัวแล้ว ทุกครั้งทีละตัวสองตัว ใหญ่กว่าเดิม เล็กกว่าเดิม ปลาผิดรุ่นเก้าเซนครับ ปลาเก้าเซน ปลาเก้าเซนก็ติดปลา ที่มันรอดได้ครับ มันพันเนาะ ติดเงี้ยงมั่งติด เหงือกมั่ง ก็ มันๆครับ สวัสดีครับเดี๋ยวไปปลดปลากันที่บ้านครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ กลับถึงบ้านแล้ว ปลดปลาเสร็จก็เนี่ย ได้ประมาณนี้แหละครับทุกคน พอได้อยู่เนาะ ถือว่าเด็ดอยู่เนาะ มันๆครับ เอฟ ซี ทุกคน นำมาเจ็ดตัวเนาะ ปลานิล หก ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง นี่ใหญ่เลยเนี่ย ติดแต่ตะข่ายผืนเก่า ผืนใหม่ติดสองตัวเนาะ ขายผืนใหม่ติดติดสองตัว ผืนใหม่ ผืนใหม่มันสั้นนะ ปลานิลแก้มดำ <laughs> นี่แก้มดำ ไม่ไม่ใช่คางเหลืองหรอกลูกคางคางดำหรอก นี่มันคางเหลือง แก้มดำ แก้มดำ ดำ ดำ มันมันครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามและรับชมเสมอมา สวัสดีครับ มันมันครับ เด็ดจริงวันนี้ ถือว่าเด็ดอยู่เนาะ อากาศเริ่มร้อนแล้ว ปลาเริ่ม จะ ติดตะข่ายเนาะ สวัสดีครับ ปลาธรรมชาติ ปลาธรรมชาติเนื้อ เนื้อไม่ค่อยมันครับ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่หรอก ถ้าปลาเลี้ยงมันจะมันมันเยอะ ย่างไปน้ำ หยดย้อยเลย มันหยดย้อย ครับ ยุ เอาจานนั่นมาด้วยเทใส่กลาง เปล่า จานเปล่า